เรียกได้ว่าข่าวนี้นี่แบบ โอ้โห ตกใจ โอ้แม่เจ้าตกใจมาก
ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณบอมธนกฤต
ค่ะ
อ๋อนักแสดงเรื่องบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ค่ะเขา
โอ้ดาราดาวรุ่ง
ใช่เกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่ โอ้โห ไม่เป็นอะไรเลยจ้า
โอ้โชคดีมาก
โชคดีมากๆ ฉันถึงบอกไง ตกใจแล้วโชคดีมาก
แสดงว่าอุบัติเหตุนี้ต้องแบบว่ารุนแรงมากๆเลย
ๆ รถบรรทุกเสยหลังนะจ๊ะ
รถบรรทุก
ค่ะ
โอ้ยน่ากลัว
โอ้โห แต่อืมเรียกได้ว่าเขานี่มูอะไรฉันนี่เดี๋ยวจะต้องไปหลังไมค์ถามซะหน่อยว่า
คุณหมายถึงว่าเขาห้อยพระหรือของดีอะไร
ใช่ค่ะ โอ้
อืมสุดยอดมาก
ทีนี้โดยคุณบอมนะได้ให้สัมภาษณ์ว่าเหตุเกิดเวลาประมาณตีห้าสามสิบคุณบอมและผู้จัดการส่วนตัวกำลังเดินทางไปถ่ายละครที่จังหวัดนครนายก
ค่ะ
และขณะที่รถจอดติดไฟแดงอยู่นั้น รู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างกระแทกด้านหลัง
เออ
หันไปคือเป็นรถสิบล้อจ้า
สิบล้อ
อืม พังยับเลยด้านหลังอ่ะ
โอ้
สภาพยับเยินเลยแต่คุณบอมเนี่ยไม่เป็นไรค่ะอืม
ค่ะ โอ้โชคดีมากๆ รอดหวุดหวิดเลยนะ
ค่ะ พร้อมยังเปิดเผยอีกว่าบอมพยายามจะเปิดประตูฝั่งคนขับ แต่ก็เปิดไม่ได้เพราะติดแอร์แบ็กนะคะอ๋อขออภัยค่ะ
barrier barrier
เพราะติด barrier คอนกรีตค่ะ พี่เอเลยรีบเปิดประตูอีกฝั่งให้รีบตะเกียกตะกายกันออกมา ดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอเดินอ้อมมาด้านท้ายรถเท่านั้นแหละ คุณพระ ก็อย่างที่เห็นตามรูปเลยครับ รถพังยับ งงเลย หันไปก็เจอคู่กรณีเป็นรถสิบล้อค่ะ
โอ้โห น่ากลัวมากๆแสดงว่าอุบัติเหตุเนี่ยคือเราไม่คาดคิดอยู่แล้วเนาะว่าจะเกิดขึ้นกับใคร
อืม ค่ะ
แต่ทางนี้โชคดีด้วยนะของหนุ่มบอมที่แบบว่าไม่เป็นอะไร
อืม
ห้อยพระดีนะเนี่ย
ใช่ ฉันต้องบอกก่อนเธอว่านอกจากงานการแสดงของเขาแล้วเนี่ย เขามีธุรกิจส่วนตัวด้วย
ค่ะ ธุรกิจอะไร
ใช่ เขาเปิดธุรกิจขายสร้อยข้อมือปลุกเสก
โอ้อาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่าที่เป็นของขลัง
นั่นน่ะสิ ฉันต้อง ดี เอ็ม ไปแล้วว่า <laughs> คุณคุณใส่อะไร
โหแบบเตรียมไปสั่งเลยนะ โอ้โห
ค่ะ
เรียกว่าดีมากนะ โชคดีที่แบบดีใจด้วยที่แบบว่า
ค่ะปลอดภัย
ทางนี้แบบว่ารอดปลอดภัยมาได้